นี่วันนี้มารางวัลอะไรจ๊ะ
เอ่อรับรางวัลโซเชียลนิยมแห่งปีค่ะ
เป็นไงบ้างกับความภาคภูมิใจที่เรา compete ที่จีนด้วย
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็เหมือนแบบอยากขอบคุณทุกๆคนแหละ ไม่ว่าจะแบบคนที่ให้พลังเชิงบวกหรือเชิงลบก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วมันทำให้เรามีทุกวันนี้ แล้วก็ยังสามารถได้รับความนิยมจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืมพอรางวัลมันการันตีอย่างนี้มันหมายถึงว่าเราประสบความสำเร็จในเรื่องของงานหรือสังคมเรารู้สึกยังไง
จริงๆ หนูรู้สึกว่าชีวิตหนูอะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานเพลงไปแล้วแหละ แต่ว่าด้วยช่วงที่ผ่านมาที่มีการขายออนไลน์ที่เรียกว่าเทศกาลเจนนี่อะมันยิ่งตอกย้ำให้เรารู้สึกว่าโอเค เราก็ยังแบบประสบความสำเร็จในเรื่องของการขายของออนไลน์อีกด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านลูกค้าทุกคนสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่เข้ามาร่วมเทศกาลเจนนี่แล้วก็มาสนุกสนานกับการขายออนไลน์ในช่วงที่ผ่านมาจนกลายเป็นไวรัลที่ที่ทุกคนนิยมมากๆค่ะ
อืมแล้วอย่างล่าสุดที่เราต้องยกเลิกมันเกิดจากสาเหตุอะไร
เอ่อเอาจริงๆเรากลัวลูกค้าไม่คุ้มแหละนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเรารู้สึกว่าเราโหมงานมาหนักประมาณ สองสาม เดือนอ่ะมันมันควรที่จะพักได้แล้วรวมกับลูกสาวสองคนที่เรารู้สึกว่าเราห่างเหินกับลูกคนเล็กมากเลยเราไม่ได้เลี้ยงเหมือนลูกคนโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเกิดว่าถ้าเราทำบูธห้าภาคห้าปีห้าเดือนจริงๆอ่ะเราคงไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยแล้วก็อีกอย่างคือยอดคนดูที่มันเคยดูหลักแสนตอนนี้มันถึงหลักหมื่นหลักพันอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าโอเคการที่เราขายงานลูกค้าไปอ่ะเรารู้สึกว่ากลัวว่าเขาจะไม่คุ้มเลยรู้สึกว่าโอเคขอตัวไปตั้งหลักและคิดใหม่ให้ให้แบบเอ่อให้มันพอดีกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าลูกค้าจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดอะค่ะก็ก็ดีกว่าคือเรารู้สึกว่าเอ่อจัดไปก็อาจจะมีสิทธิ์โดนดราม่าหรือโดนว่าได้เราก็รู้สึกว่างั้นเราถอยมาตั้งหลักเพื่อเพื่อให้ตัวเองได้ได้พักผ่อนหย่อนใจทั้งเรื่องสภาพจิตใจและก็สภาพร่างกายที่ผ่านมาของเราด้วยค่ะ
อ่าอ่า ไม่งั้นที่ผ่านมามันหนักแค่ไหนกับนอกจากลูกค้าเยอะๆแล้วเราสภาพจิตใจหรือครอบครัวเรามันยังไงบ้าง
มันก็หลากหลายเรื่องค่ะแล้วก็มีทั้งเอ่อเรื่องภายในครอบครัวเรื่องของอ่าดราม่าเทศกาลเจนนี่หลายๆอย่างแล้วก็เรื่องของความสำเร็จที่เกิดขึ้นค่ะมันก็รวมๆแล้วอ่ะมันมันมันดีกว่าแต่ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็สภาพจิตใจที่บางทีเอ่อคอมเมนต์ต่างๆดราม่าต่างๆอ่ะมันก็ทำให้เราแบบว่าก็มีน้อยๆบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปก็ดีใจที่มันมีเทศกาลเจนนี่เกิดขึ้นค่ะ
ตอนตอนที่ยกเลิกไปอะค่ะ process งานมันถึงขั้นไหนแล้วมันมีผลกระทบต่อบ้างไหมที่เขาแบบลูกค้า
ค่ะเอ่อตอนที่ยกเลิกไปอะค่ะตอนแรกอะมันอยู่ในช่วงที่เราลังเลเนาะว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้คือเราก็พยายามถามพี่ๆที่ซื้อบูธมาทุกเจ้าก็มีหลายท่านมากเลยที่จะไปต่อก็ประมาณห้าสิบเจ้าที่เราบอกไปแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราแอบกลัวด้วยแหละ
อืม
ณวันนั้นที่เราขายงานอะคนดูเราหลักแสนเนาะเราเรารู้สึกว่าเออถ้าวันนั้นเราเราจัดบูธนี้แล้วเราเดินไลฟ์สดอะคนดูก็ยังเยอะแบบเนี้ยลูกค้าคือคุ้มร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ณวันนี้อะกระแสมันก็มีมาแล้วมันก็หายไปอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราอาจจะต้องเบรกก่อนหรือณวันที่เราไปขายงานให้ลูกค้าเราก็ไปบอกเขาให้ชัดเจนมากขึ้นว่าเนี่ยโซเชียลมีเดียของเราอ่ะมันประมาณนี้ประมาณนี้นะอะไร
อ่าอ่า
คือพูดง่ายๆว่าลูกค้าที่เขาซื้อบูธเราในช่วงนั้นนะมันก็เป็นช่วงที่มันก็น่าซื้ออ่ะเออมันเป็นช่วงพีคอ่ะแต่ว่าเรากลัวไม่คุ้มมากกว่าและเรา
มันพีคพีค
อืม
รู้สึกว่า พักด้วย
แต่พอเราหยุดไปรายได้มันหายไปเยอะมากๆใจแป้ว <laughs> เออ
จากที่เราบอกว่ามันต้องแบบ ห้าสิบล้านร้อยล้านที่เราวางไว้ถ้ามันมีตาม
เออ
เออหนูว่าเรื่องเงินน่ะไม่ตายเราก็หาใหม่ได้แหละแล้วก็อีกอย่างคือเทศกาลเจนนี่ที่ผ่านมามัน
เออ
มันคุ้มค่ามากๆแล้วอะ
เออเออ
มันไม่จำเป็นต้องไปอยากได้เงินตรงนี้ของคนที่เขาคาดหวังกับเราหรือว่าของลูกค้าที่เป็นพันธมิตรกับเราซึ่งลูกค้าที่ซื้อบูธของหนูทั้งหมดอะเป็นลูกค้าที่จ่ายเงินเราหลักแสนหลักล้านทุกท่านเลยที่ไม่ได้รวมค่าบูธอะซึ่งเรารู้สึกว่าเราได้มากพอแล้วแล้วก็ถ้าเราจะจัดงานอะไรให้เขาหรืออยากจะร่วมธุรกิจกับเขาต้องเป็นงานที่มันต้องชัวร์ๆว่าประสบความสำเร็จเพราะว่านี่คือลูกค้าที่เขาพร้อมจะแบบเคียงข้างเราตลอดไปทั้งชีวิตเพราะเราทำงานเกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย
เออ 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 เออ
แต่ถ้างานนี้มันไม่ประสบความสำเร็จนี่เหมือนกับเราแบบว่าเหมือนเราฆ่าตัวตายอะนึกออกปะเราก็เลยรู้สึกว่าอะในเมื่อมันมีความเสี่ยงขนาดนี้แล้วก็รวมถึงบูธภาคใต้ที่มันค่อนข้างยากที่เราจะไปจัดที่หาดใหญ่แล้วมันเกิดเรื่องน้ำท่วมแล้วก็หนูยอมรับว่ามีมีผู้ประกอบการที่ภาคใต้อะยกเลิกค่อนข้างสูงเราก็เลยรู้สึกว่า ในช่วงนี้เรายังไม่ควรโฟกัสงานรื่นเริงหรือว่าการจัดงานที่ภาคใต้อะ
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราพักก่อน
ในฐานะเจนนี่จากยอดแสนคนดูถึงยอดหมื่นถึงไม่ถึงหมื่นเนี้ยมันแป้วไหมมันรู้สึกว่าคนมองว่าเทศกาลเจนนี่มันไม่ได้ไม่ได้ยั่งยืนมันฉาบฉวยอย่างเงี้ยตรงนี้
ค่ะ มันก็มันก็มีแป้วแหละใครจะมานั่งบอกว่าเฮ้ยฉันดีใจจังเลยคนดูน้อยใช่ไหม
อ่าอ่า
มันมีแป้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องจำไว้เสมอว่า เราเคยประสบความสำเร็จมากแค่ไหนแล้วก็หลังจากนี้หนูต้องเอาความสำเร็จที่เกิดขึ้นน่ะทำยังไงก็ได้ให้หนูอ่ะสามารถแบบใช้ชีวิตได้ทั้งชีวิตโดยที่ไม่กลับไปลำบากหรือกลับไปจนเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยคือคือหนูรู้สึกว่าที่เกิดขึ้นมาที่ผ่านมาถ้าเราแบบใช้ชีวิตได้ดีมากพอเราจะไม่มีทางกลับไปจนเลยอ่ะคือเราต้องต้องตระหนักตรงนั้นไว้มากกว่าที่เราจะมานั่งเสียใจว่าคนไม่ชอบฉันแล้วหรอคนไม่ดูฉันแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยคือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าตราบใดที่เรายังมีความสามารถอ่ะ
เออ
เราไม่มีวันตายหรอกคือเราก็ยังสามารถทำนู่นทำนี่ไปได้เรื่อยๆที่ผ่านมาหนูก็พยายามพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วนะว่าหนูไม่ใช่แค่นักร้องไม่ใช่แค่เจ้าของค่ายหนูเป็นแม่ค้าได้ด้วยหนูร้องเพลงได้ด้วยหนูแต่งเพลงได้ด้วยอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าอย่าไป
อืม
ซีเรียสเยอะแต่ยอมรับว่าช่วงแรกๆที่โดนคอมเมนต์หนักๆอ่ะเราก็จะแบบ
อืมอืม
จริงเหรอจริงเหรออะไรแต่ตอนนี้โอเคแล้วค่ะ
อืม
คือคือขออนุญาตคือหลายคนเขาก็เหมือนแบบ
อืม
บอกให้ไปทะเลาะกับแม่อีกอะไรอย่างเงี้ยเจนนี่เขาบอกนะเออ
โอ้โหหมายถึงว่าให้ไปสร้าง
เออเออเออไล่ไล่
เพราะว่าหลายคนจะมองในพลังลบว่าเออเพราะว่ามันเกิดจากตรงนั้นก็ต้องกลับไป
ค่ะ แต่ว่าต่อไปต่อให้ทะเลาะอีกหนูก็คงไม่พูดแล้ว
เออ
เพราะว่าเป้าหมายของหนูณวันนั้นคือไม่ใช่ทะเลาะกันเพื่อมาขายของ
เออเออ
เป้าหมายของหนูคือทะเลาะกันให้มันจบเพื่อให้ชีวิต ที่มันแบบแบกอะไรหนักๆอ่ะมันเคลียร์สักที
เออเออ
ถ้าใครได้ติดตามจริงๆคือจะรู้ว่าหนูว่าแบบหนักมาทั้งชีวิตจริงๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินของที่บ้าน
เออเออ เออ
ซึ่งหนูก็สะสมมาจนหนูรู้สึกว่าทางออกมันมีทางเดียวแล้วก็คือโซเชียลมีเดียที่จะช่วยขัดเกลาจิตใจได้ทั้งคนที่กำลังเดินทางผิดหรือว่าใครที่กำลังแบบว่า ก็คือคุณแม่นั่นแหละที่เขาแบบว่ากำลังเดินทางผิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ซึ่งวันนี้พอมันเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเราได้เคลียร์แล้ว
อ่า
เราได้บอกทุกคนไปแล้วว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันคืออะไรหลังจากนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงไหมจะกลับไปอยู่จุดเดิมหรือเปล่า คือมันก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว
พี่เจนพี่เจนได้
อย่างลิลลี่ให้สัมภาษณ์ลิลลี่บอกว่าอยากให้เราคุยกับแม่เองเพราะว่า
ค่ะ
เราก่อนหน้านี้น้องเป็นสื่อกลางเราได้คุยแล้วหรือยังหลังจากวันที่เราจะต้องใช้หนี้ให้แม่วันนั้นที่เราพูด
คุยค่ะแต่คุยน้อยยังยังน้อยอยู่แล้วก็ บางทีอาจจะยังไม่ได้ตอบเรื่องนี้ในในเวลาไลฟ์สดอ่ะเพราะเรารู้สึกว่ามันก็จะมีหลาย
อ่า
ๆ ท่านที่เขารู้สึกเบื่อ แล้วก็รู้สึกว่าแบบอีกแล้วเหรอเอาเรื่องครอบครัวมาพูดเหรออะไรเงี้ยแต่ถามว่าคุยไหมก็คุยแต่แต่ยังน้อยอยู่
อ่า
เพราะว่าแผลมันมันเพิ่งเกิดขึ้น
อ่า อ่า
มันอาจจะต้องใช้เวลาสักพักที่หรือว่าอาจจะต้องมีข้อตกลงในการดำเนินชีวิตกันต่อ
อ่า อ่าแล้วกับบูมล่ะครับเห็นบอกว่าแยกย้ายกันเติบโต
ค่ะ กับบูมอะจริงๆมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยก็คือมันเป็นเรื่องปกติคือจริงๆแล้วบูมกับเจนอะไม่ได้อยู่กันมาตั้งแต่แรกแต่ในช่วงการทำงานที่ผ่านมาบูมก็เข้ามาช่วยมันก็มีกระแสไวรัลต่างๆที่ส่งผลดีกับการไลฟ์สดของเจนเนาะ พอวันหนึ่งที่งานมันน้อยลงคนดูน้อยลงอะ บูมก็มีสิทธิ์ที่จะเติบโตในชีวิตเพราะว่าหนูเองก็ไม่สะดวกที่จะต้องให้ความหวังหรือว่าแบกบูมไว้ตลอดไป
เออ อ่า อ่า
แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดที่บูมแบบออกไปเติบโตแล้วแล้วแบบลำบากหรือเฮ้ยบูมเดือดร้อนอีกแล้ววันนั้นเราค่อยเจอกันอีกครั้งก็ได้แต่ในในฐานะของความเป็นเพื่อนไอ้เรื่องทักแชทโทรคุยมันมันยังมีค่ะมันปกติ ใช่
แล้วก็ล่าสุดเหมือนแบบก่อนหน้านี้มันมีเพจออกมาแฉอะเจนนี่ที่แบบแฉแบบหลายเรื่องเลยตั้งแต่เรื่องโอนเงินเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยเขาบอกว่าเราอะทักไปหาเขาด้วย
ทักหาใครนะคะ
ได้ ทักหาเพจอะแบบว่าไปคุยเหมือนแบบว่าสงบศึกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เคยนะคะ
คุยแก้ต่าง
ไม่เคยทักหาใครเลยค่ะอาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่าตอนนี้มันมีแบบมิจฉาชีพแล้วก็เพจปลอมเยอะมากแต่ส่วนตัวหนูไม่ไม่มีเวลาทักหาใครเลยมีแต่คุยกับลูกค้าค่ะ
แต่เจนนี่เห็นไหมที่เขาออกมาโพสต์โพสต์โพสต์ของเราทุกวันอะเออ
เห็นทุกอย่างค่ะ เห็นทุกอย่างแล้วก็ แรกๆก็โกรธอยู่ค่ะแรกๆก็หัวร้อนแรกๆก็ ก็มีความ อารมณ์โมโหอะเนาะแบบว่ามีคนโจมตีเราอะไรเงี้ยแต่ว่าณวันนี้เราใจเย็นมากขึ้นแล้วก็ มีคำแนะนำจากผู้ใหญ่ให้เราแบบแก้ปัญหาให้แบบถูกทางแล้วก็ให้มีสติมากกว่านี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ ไม่มีใครทำร้ายเราได้ถ้าเรายังยึดมั่นในความดีหรือว่าเราพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเอาจริงๆนะเพจที่โจมตีก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะพี่อันที่มันเป็นข้อเสียที่เรามองไม่เห็นอะ เราก็จะได้รู้ตัวไงว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราแบบโอนเงินลูกค้าช้าจริงหรือเปล่าวะอันนี้เกิดขึ้นจริงไหมหรือเรื่องไหนที่มันแบบ ไม่ถูกต้องเราก็ว่ากันไปตามกฎหมายซึ่งหนูก็มีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเอง ใช่ค่ะแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกๆคน
อันนี้เราฟ้องเขาไหมหรือไม่ได้ฟ้องเขาแล้ว
เอ่มก็ให้ทนายความดำเนินตามกฎหมายค่ะ
คือฟ้องใช่ไหม
ก็คงต้องปกป้องตัวเองค่ะ เพราะว่าณวันนี้ในวันที่เทศกาลมันจบลงแล้ว ในวันที่คนดูเราไม่ได้ mass ขนาดนั้นอ่ะ มันก็ไม่แฟร์ที่เรายังจะต้องโดนโจมตีอยู่ในทุกๆวัน ซึ่งมันมีผลต่อสภาพจิตใจของเราแล้วอีกอย่าง ลูกสาวของเรากำลังเติบโตขึ้นทุกวัน ถ้าเขาต้องมาเรียนรู้หรือมาเจอเรื่องแบบนี้เรามองว่ามันก็ไม่ควร เพราะฉะนั้นอันไหนที่หนูแบบสามารถที่จะให้กฎหมายปกป้องได้หนูก็จะทำ แต่ว่าอันไหนที่สามารถพูดคุยกันได้ตกลงกันได้ หรือว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้นเราก็ยินดีค่ะ
ค่ะอีกหนึ่งเรื่องฮะเวไอ Land of Music
จ้ะ
ที่ถูกยกเลิกแล้วเดี๋ยวเราเราก็มีการทำเพลงกับพี่เวย์ด้วย
ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เอ่อพี่นานาก็ทักมาแจ้งยกเลิกค่ะ
สถานการณ์
แล้วก็เหมือนขอโทษเราอะไรเงี้ย เราก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะหนูเข้าใจอะไร
อย่างเพลงที่ทำกันล่ะครับพี่เจน
ค่ะก็
ต้องไปต่อไหมคะ
เพลงยังไม่ได้พูดกันเลยค่ะ เพราะว่าอัดเพลงปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดเรื่อง หลังจากนั้นเราก็ไม่กล้าที่จะไปไปทักไปถามพี่ๆเขา
อืม
แต่ว่ายังไงแล้วก็หนูว่าจริงๆพี่ๆเขาน่าน่าจะรู้แหละว่าว่า step ต่อไปอ่ะควรควรจะเป็นแบบไหนซึ่งซึ่งถ้าถ้าปล่อยเพลงในช่วงนี้หนูว่าคนก็ยังน่าจะยังไม่ไม่
อืม อืม
พี่ใช่ไหม
อืม
การดีลงานมันได้มีการวางมัดจำนู่นนี่นั่นก่อนไหม
ไม่มีค่ะ เพราะว่าตอนคุยกันมันก็เหมือนแบบเราก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่เนาะที่ได้แบบ featuring กับวงระดับประเทศ แล้วก็ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยยังไม่ได้คุยเรื่องของเงินกัน
กับความคาดหวังของการทำผลงานเพลงเราคาดหวังถึงแค่ไหน
ก็หนูก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่เวค่ะ เพราะว่าตอนนั้นที่เราไปไปอัดเสียงอะมันก็เป็นความรู้สึกแปลกใหม่ แล้วก็เห็นการทำงานที่มันระดับ production ใหญ่ระดับประเทศอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจที่ได้เรียนรู้ตรงนี้
อืม
แล้วก็ไม่ว่าทั้งพี่เขาจะปล่อยเพลงหรือไม่ปล่อยเพลงแต่อย่างน้อยเราก็ได้ได้เข้าไปร่วมอัดเสียงกับเขาแล้วมันก็เป็นภาพจำให้เราแล้วว่าเฮ้ยมันมันเกิดขึ้นแล้วค่ะใช่
อืม ได้
ขอบคุณค่ะ